ฮัลโหล สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สลามอะลัยกุมค่ะ มืดเลยวันนี้กว่าจะถึงเนาะ เห็นทรายนี้ก็น่าจะรู้แล้วว่าเป็นอะไร กอล์ฟคลับค่ะ วันนี้เราไปเที่ยวงานไทยค่ะ ประมาณส่งเสริมการส่งออกหรืออะไรนี่แหละ เป็นงานไทยแฟร์เนาะ ครั้งที่1อะไรประมาณนี้เนาะ พอดีเห็นโฆษณาเนาะ ลูกก็เลยส่งมาบอกแม่ไปกันไหมอะไรอย่างเงี้ย ก็เขาโฆษณาอยู่ก็ประมาณอาทิตย์2อาทิตย์ที่แล้วเนาะ ก็เลยไปจ้ะ จ้ะ ภายในงานก็จะมีประมาณว่า มวยไทย นวดไทย อาหารการกินของคนไทย สมุนไพรไทยอะไรประมาณนี้เนาะ แต่พอเราเดินดูอะไรข้างในเสร็จเรียบร้อยเราก็เดินออกมาข้างนอกเขาก็จะมีแบบร้านอาหารร้านค้านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
ก็เห็นกระทงลอยอยู่ในน้ำใกล้ถึงงานเทศกาลลอยกระทงแล้วนะ
คง บรรยากาศภายในงานช่วงนี้อากาศดีด้วยไงคนก็เยอะแล้วก็เดินแบบสบายเนาะก็มีการแกะสลักนู่นนี่นั่นมีมวยไทยเราวิ่งไปดูมวยไทยนะได้ยินเสียงระฆังเมื่อกี้แหละเลยวิ่งไปดู ชาวต่างชาติเขาให้ความสนใจนะมวยไทยการแกะสลักอาหารไทยอะไรแบบนี้จะบอกว่าความตั้งใจมางานนี้ก็คืออาหารการกินของเรานี่แหละดูว่ามีอะไรขายบ้างอะไรประมาณนี้เนาะแต่ร้านอาหารเยอะจะบอกว่าร้านดังร้านอะไรอย่างเงี้ยหลายร้านเลยจ้ะ
งานไทยก็ต้องอาหารไทยสิเนาะ
มีแฟชั่นโชว์มีรำไทยมีนู่นนี่นั่นด้วยนะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายออกมาเนาะเอาจริงๆคือไม่ใช่ไม่ได้ถ่ายนะคิดว่าตัวเองถ่ายแต่ไม่ได้กดเข้าใจใช่ไหม <laughs> ตาจะดู <laughs> มือไม่ได้กด ตรงนี้ก็จะเป็นกุ้งย่างหมึกย่างอะไรอย่างเงี้ยตัวใหญ่น่ากินอยู่จ้ะ ของทอดนู่นนี่นั่นเนาะแต่ตรงนี้ชอบมากคือไอศกรีมก่อนที่จะจัดไอศกรีมก็ขอจัดอันนี้ไปก่อนนะยำวุ้นเส้นที่เห็นกำลังเช็ดอยู่เนี่ยคือน้ำยำวุ้นเส้นหกใส่จ้ะไม่ได้รู้ตัวเลย <laughs> พอมาถึงเอ๊ะทำไมเท้าแฉะๆอะไรประมาณนี้เนาะ ค่ะก็หลังจากนี้ก็คิดดูว่าเที่ยวสนุกไหมอะ <laughs> กลิ่น หอมหวนอะไรอย่างงี้ค่ะก็ผัดไทยมาแล้วก็ทานผัดไทยเสร็จเรียบร้อยให้ลูกเดินไปซื้อแบบไอศกรีมที่เราอยากกินมาเนาะ
Durian? No, it's jackfruit.
เห็นกล่องคิดว่าลูกซื้อทุเรียนมา <laughs> ตกใจหมดเพราะว่าเป็นคนไม่กินทุเรียนจ้ะแต่ลูกบอกว่าแจ็คฟรุต ขนุน ได้นะรสชาติดีเชียวแหละอร่อยชื่นใจจ้ะจ้ะงานเขาก็มีแค่2วันเนาะจัดวันที่8กับวันที่9เริ่มตั้งแต่ 12 นาฬิกาถึงตี 2อะจ้ะ จ้ะหมดเวลาอิ่มกลับบ้านจ้า จ้ะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งถ้วยที่เราซื้อมาจากในงานเลยจ้ะ
บัวลอย
กะทิมะพร้าวอ่อน รสชาติดีนะอร่อยเชียวแหละ
อร่อยนะเนี่ย
ชิมอันนี้ด้วย สังขยาชิฟฟ่อนอะไรสักอย่างเนี่ย อีกสักคำ <laughs> อ่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมเนาะ
อร่อยดีนะ
Thanks for watching ค่ะ บ๊ายบายค่ะ มัสลามา บ๊ายบาย มีแถมขนุนด้วย